โอ้ยชุดยอดได้เจ้าตัวสี่โตสี่โตทุกคนเลยแต่โบตัวมันใหญ่แบบใหญโคตรนะฮอนฮ้อนฮอนฮอนฮอนโอ้มาเลยทุกคนเลยมาเลยนี่มาช้ำคำทุกทุกคนเลยต่มเฮินเปยก่อนจะปลงลงมาปน ทุกท่านสบายดีเอฟซีทุกท,าท่านที่ติดตามนะครับชมสบายดีตอนแรกๆมื่อนนี้กัตอนแรกมื่นอนนี้เราก็ได้ไปหาซื้อบิ๊กกรุกันทุกคนนะเมื่อนนี้ไปกับหลานชายไปซื้อนี่แหละแถวหน้าขม๊ะนี่ถือว่ามีน้องนะไปซื้อลองเบิงมัณีมานบอกไปกับหลานชายเมื่นนี่มาสินสบายดีด้วยอร่ยดีโอ้ไปเอาได้เอารถจักรไปมื่อนีจ้ากหลานไปการแล้วกัมาเนาะสรุมมืด ประกาศแล้วยังมาเน,นี่ยคิดรู้จักไปทุกคนเลยายเอาไปเสืเ่อแถวนาเข้าขอ,อนี่แหละคือคือ,อนี่ทุกคนเลยเพราะว่ากรุบหลายนะอยู่นอกนอกป่า มั่น,นดูเลยกดหยุดเอาเขาล่ะโอ้ขึ้นได้บ่หอมนีส่สน ทำมาเหมือนเชื่อหนองนี่ยันเป็ดตระดาเชื่อ,อ,ะอตะวินนะเขาไปเชื่อผู้หนองในผู้เอาไปสินแบะเบ็ดมานน่เบ็ดกระบิลายระสามสิบปลายล่างทุกคนเลยเช่อผู้ละหนองในพูกปั่นตุนพูก Ồ, dưới phía nòng này, nòng nhanh lắm. Sơ Ừ. Hòn nòng này sẽ bếp cột đây. Bó kì đường tùy nhanh thú cột đây. Hòa à, mái đây. Sẽ sì, bếp con. Sloom mượn bần thự rõ nè. Nhưng mà thích, nhưng chưa covid, 10 bit biết con. เชิบเบ็ดแล้วก็ไปเื้อปลาก็มี่วันนี้นะชินมี่ปลากันอือเออชินเชิลงนี่เชื่อได้ชอ็อกลากทูกคนเขาซื้อตามแคมนี่ไปพดหนลอยพูดปุ๊บนี่ชลุมมืดถือนี่นะพระมามันอยู่แคมป์ปลา เห็นรถเพาะมันทุกคนเลยเอ้ามาขี่กันเดินมาพี่น้องเนี่ยซื้อแล้วแหละทุกคนเลยเอาไปซื้อน้องเนาะผัวนี้ประมาณแปเกาลางน้องนี่เพราะว่ามันเนาะมันหอมพว,หอออพวกนั้นเอาไปซื้อน้องเนาะผู้บัวนี่ไปะอะโต้นี่ล่ะโอ้กะลังจะขึ้นมา ฮะเซลุมมือเท้าง่ายามมือทุกเลยยามการเท่านึงแล้วก็มือมื่อนี้นะหนองที่โชนมันยางก็คือคนเมาในสิ่งชลงชลงเชงชลงชลงเชงเรามาซื้อหนองนี่บัดนี่หนองนี่กว้างแน,น่นอนเลยพูตับปลาเขาเนี่เขาว่านอะไรกัโอ้ย วิ่ดใคได้กินชั้นไม่ข้าวหวานก่ะเนี้ยต่อปลาข้าวดิงไหมอายมันไหทุกคนนี่หอยมันเห็อนหอยมันโหไม่ๆอีเลยนี่เชื่อเชื่อตัวนี้แหละต้องไี้กวาดเลยก่อนได้ก็คิดต่มใหม่ หอยมันเห็นเลยโดยนี่นะเพื่อนแกวัดลเพื่อกว่า,ววาะะดายาจะแล้วเลยนีเรียบร้อยทุกคนเลยทามันมืดบ้านนี่มันมืดยังการ เงยเบิง่งมันลือบ่ไปขึ้นทาอยู่ทีงผู้บาดิหนังทายคือมันหนังทาอยู่ทีงพี่มันนี่ซ้ำมันมืด,ดามมาทุกคนเลยไปลอหยามพวก่อนทุกคนเลยตังเวินนี่กระทึบได้โก๊บนะกินีลูดเลยตัวหนึ่งเอาไปเอาไปยามผู้ตัวในผู้ก่อนลุ้นน้ำกันมัชชีมานบ่มันนี่นะ แล้วเขายังมอออกมายามตัวนี้ตัวกลางหน้าเป็นๆนี่เอาไปยามตัวหน้าอีกคนหดึเงแล้วจะดีเด้อบางทีเด้อเด้อมันเฮเด้อตัวเริ่มมันร้อนเทาก็บชได้ท่ายื้อมันบืดเสาวชได้มายามใหม่เห็นป้องเหรอชกโตถือเลยสามโตถือ้เมเลย มาเลยวยมาเลยวยเชิญเชิญฮูฮ้อนฮอถึงเลยเห็นบ่โอ้มาหรอเ่าใช่เลยโอ้ชุดยอดชุดยอดโอ้เฉกไปเรื่อยมาพูดพูดล้ง้ลนะโอ้มนตึงเลยทุกคนเลยถึออลไรชินถึงบ่ตื่นเลยนี่ตื่นเลย ปูนอ้พูไางแล้วก็ถือพูชิพะนะพูเห็นบ่ฮะฮะเอาพูดกับปูนะเออาปูนะเห่นกับปูนะลางลิถือเลยเห็นป่เห็นะเห็นบ่เห็นอ้หูหูหนหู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 อูหหหห Mark left, mark left. มาละเว้ยม <together>. าลเว้ยอืนกระดางเลยถือไปชิ้นถือบ่โนไปละโอ้ยชิ้นก็ชิ้ก็เชิญถือบ่โอ้หมุนเลยทุกคนเลยเชิโอ้ยุดยอดได้เจดตัวส <out> ี <c oughs> <c oughs> People, ่ตัวสี่ตัวทุกคนเลย แต่บบโตบ่ใหญ่ไม่ไดญ่โคบนะเป็นเลยสินมานบ่ม่มาขีกเดินนะท่าเงยมันก่อนจะได้มายามอีกโอ้ตัวนี้คือท่านขำทุกคนเลยพอดีถือว่ามายามก็ถือว่ามานได้สี่ตัวบ่งขีกเดินมาพร้อมเนือน้อเงยพร้อมเนือ้อนอนบ่ ปลาถือว่าหมานทุกคนเลยโอบมื่อินหืนขนาดเลยดองปืนๆเลยหมานแล้วหมานแล้วหรอวาโอ้ยเมื่อชินียังๆๆยเงี้ยมังก็เง้ยงเปล่าเออ,เออมาพี่มาหีิจน,นั้นมาหยามอีกทุกคนเลยตอนนี้ท่านมืดนะท่านมืดเจอเจา้าถือหลายกว่านี้ โตดลงแลกกีน่นี่เห็นนะนะโตดลงมันมีทัศกินเยอะกรตจายโตดลง,ลงอืมโตชินอีโต๊ะสามสี่สีโอ้หน้ากึ่เป็ดไปถ่ายเนื้อมันบาดนี้ผู้หน้าผาแล้วก็โอ้โตดลงเชี่ยวเพราะว่ามันอยูขแข่แคมป์ป่าทุกคนเลยเพราะว่ากรูบลายเกี่ยงนี่นะ หนองป่าอยู่แคมป์ป่าน้องเขาซอกหมินโอ้ตัวนี้ก็ยื่อมันทันร้อนตัวนี้ก็ทันร้อนไปถ่ายหมนี่ถือประมาณเลยทุกคนเลยสี่ตัวเขาถ่ายยื่อมันแล้วเลยจะน้อยเำามายามอีตอนนี้คือตะเวนทันต๊กได้ตะเวน,นตก๊ตเนตกเขาจีมายามอีกต่ตะเวนทุกนี้เขาคึ้สี่ถือหลายกว่านี้ไปมือยามทางเนาะผู้บาดนี้ Thôi, lượm ở khoang mà. Bơm còn thế đi chị đấy. Bài Đếch tụi xin. Chị tô xíu tụi. Nè, xôi nhén gọi bà đi. Hả? Ah. Ô, oh, màn oh. à. Cốp. Cốp. Cốp quả khuyệt. พยายามพูดบัตรโต่ไปดิพยายามพูดโต้ทุกคนเลยบาร์นี่เอ้ยเอ้ยไม่เ <Nas> ท <pit> ้าอ <không Việt S 1> ีเอาเอาเอาไปพยายามเติมพี่บาร์นี่ ที่เจอเฉลิมใจคือละบวชถือทุกคนนะเพราะว่ามันทันมืดนะอยู่แถวนี้นะยนังอยู่ยืนก็ยังอยู่แถวนี้แถวนี้เจอคือละมืดพดลังทุกคนเลยถือน,นะเพราะว่าตะเว็นทันตกแถวนี้นะพยายามรอเมื่ก่อนน้ามือทายอยู่ถิงเจ้าหน้าที่พยายามอีก อยู่เนาะพี่ถือวา่าพีถือยิ่งโตรูโตกว่าไดิมไปจะได้ไปยามไม่แต่เป็นตกก่อนเลิกโกบบปล่ายะมันยังละกินแต่หน,นไม้ต้มหอม yes. <c oughs> โอ้ไม้ต้มหนไม้ й ลายซ้ำเมื่อกี้ก็กปุล <c oughs> โกบเนาะเนาะสิโกบก็ได้สีโตแล้วเด้อยเลย ได้ไปเราเอมากินกินแล้วก็อบอนี่ <C oughs> โน้ไปละไปละสินไปละโกโงได้ไปสิบตัว <C oughs> ม,มาเชืิอกูจะคุก,กโกล่อยูย่ได <C oughs> ้เอาทาคำจีนอยทาายยมเบบ็ดกออีู่นี่กินกน,กนี่ก็โตลงไปทุั่วเลยท่านกินเบ็ดซ้ำศิสินเป็นแหลนไปเชืิอแล้วก็โตจามจามจามลงมืดจีนอยูหนฮะจียามแล้วก็มือยามเบ็ดก่อนจักมือ ตอนนี้กะขำเลยทุกคนเลยเพราะว่าเขาจะมือขำกับยันบระสินยันบียนทุงไวทโทนยันขี้ขี้ไม่งอดตอนนะฮะ,ะ,ะก็สิได้พยายาม้วกำบันนี้ทื่อบีทื่อเขาสิได้หือมือเลยไปไปลุ้นน้ำใจทุกคนเลยมันสีมานบ่บันนี้ตัวนี้น้อยหนึงไปไปก่อนอบ้าบึกถ่านหยางเด้ไปไปลุ้นน้ำัจทุกคนเลยมันสีมานนี่บ่บนันนี้กินนี่ได้สี่ตัวบบันนี้มันละได้เจ็ดตัวนะ พวกข้ายามทังในพุทธก่อนเขาลืมโค้งทุกคนเลยนคือสมออยู่เทวานนี่บุตรจิตบวเนาะบุกพิกลคือบเห็นทีจ่จิตรทุกคนเลยความนมือปัญหากระทืบมือบังขำนี่นะบุเห็นทืจ่จิตโเลยโอ้บุตอจิตโตเลยสิเลย ไปเอาไปชีได้หือมือเลยเบ็ดนี่ได้กบสี่ตัวทุกคนเลยเอาชีได้หือมือเลยบ้านนี้ทอดได้บ่ปะไปแหละเลยลุงยังทอดแล้วอ้อยามตะเนาะภูหลักกะหลาะมือเลยมัอนี้นะนะพอได้ต้มปนทุกคนเลยต้มปนกินกับหน่อไม้ไร้ตอนนี้ใกล้สิมืดแล้วได้ เราไปถือทางโน้นแล้วก็มือเลยไปยามตัวนี้ี่ถือแล้วก็หือทุกคนเลยมือพี่มาหือทักพี่ก่อนเด้อมาหือเถอะพี่ก่อนพอได้อยู่ได้กินชีตูพอดีอิ่มต้มปุ่นทุกคนเลยกินกระดุมไม้ต้มฮะ มือหน้ากากจะมาซื้อใหม่เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีคนเอาอยู่เลยนองเขาถือเลยถือเลยโอ้ถือเลยสิได้ถือเลยโอ้โห้ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยฮู้หู้หู้ฮู้ฮู้ฮู้มาเลยทุกคนมาเลยนี่มาแซมคำว่าตัวตัวใหญ่เลยตัวนี้จะถือว่ามาเลย ได้ห้าตัวห้าตัวนี้แหละว้ายถิมาแล้วทุกคนเอ้ยดิปลาตัวโอ้ตัวใหญ่เลยนะครบก็ไไ้ห้ามทุกคนเลยได้ห้าตัวได้ยามต่อคนนี้ว่ามันกำลังยึดถือเขาลืมโค้มวันนี้นะกับบุษินเพนมานำแนะ่ เพราะว่าดิดน้อยทุกคนเลยมันมืดเบียนทุกเงใหทนแน่โคมเขาก็ลืมเอาอยามแล้วก็เขา้าจิได้หือเธอนายยังมาเซอร์ไหมแก้วนะแก้วโย่สินมานำมานได้วเซอร์เบดมันี่ได้ อะแล้วบอกนี่โอ้ได้ห้าตัวเอ้ามัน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 ไปจับอีกผู้โดดผู้แหละเบ็ดเอาเลยอ้าโอ้เดินทุกคนเลยเดินไปแจ้งวันนี้นะอ้ uh. เบ็ดกับห่าก็ได้ถือแล้วเลยทุกคนเลยได้ก้มห้าตัววันนี้นะถือว่าพอได้อยู่ได้กินห่ากับมื่อมื่อบดนี้พบเดียวได้เพิ่มทุกคนเลยเพราะว่าทายเมื่อทางมาทางยะนะ กลางคืนรถก็จะมีตาเจือเพือแล้วมือกับปืนสองคนได้กบห้าตัวไปืนได้ห้าตัวนี่มีหน่อไม้ต้มเนี่ยปลามือตม้มกบแล้วกะกินกับหน่อไม้ตม้มโอ้หน่อไม้กับหน่อไม้หลายได้ทุกคนเลยปาเมื่อพบเดียร์ยูเทินบ่าดิโอ้คนก็ตกคนเนีย้ย tốt đi nè, thân hoa thơm lắm, nhé, bạt nước xin xin xong tô, nặn cục cả, mà là keo, ừ, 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 เอาเบ็ดมานำเอาชิ้นชอกตัวเอาสามตัวตว่าต้มกบแล้วก็ปากาุนกีกันหน่อไม้ต้มหน่อ,ไม,อ,อไม้ไหลโอ้ชุดยอดเลยท่านึงต้มข้าวเปิบ่หน่ะนะต้มข้าวเป๊ิไม่เท้าต้มข้าวเปิไม่เท้ากันนี่นะเออเขาท่านสุกอยู่เอดหมก็มาหัวมืดเขาสุกยาอยู่กลิ่นมาต้มกบกุสุเลย

ตรงก่อนซื้อน้ำแล้วบ้ดนี้ซื้อคอยตู้ไป

ขึ้นชุกเลยทุกคนเลยเนี่ยของปุ អ្នកនេះតំពុនកា ใบไม้ไก่อนทุกคนเลยนี่โอ้ไม้ลกินสบายตัวนี้นะขนันเอาใบแล้วแล้วนะวันนีค่ายเลยแตงไงนี่แตงกว่าจะนอ้อยเลาะเลาะปลัมานออซอยสิกลับปนกบ กนไม่ไหลทั้งหมดเลยอยู่ต้นป่าคักเลยดีเลย นี่เรียบร้อยทุกคนเลยมีต้น,มนไม้น่กินกับปุลกบมาหนิโอ้โตกรปุลกบกันไปเสียพูน่าเลยมีมันเตงแน่กินกับมามาทุกคนเขาเลี้ยงมันเดียวมาหนิเราไปซื้อกับลานทรายกบมาหนิกระบาดสิน่นนี่มามาทุกคนไหมเขาเลี้ยงมันเดียวมาหนิโตอ,อ,อีหรือเปล่าอืออือตโต ไม่ไอายต้มหูอกนะเม่อิ่มแล้วอุขอคนแะมาพงกัเมื่อวิละแล้วเมื่อวันวเ,าเ้าร เครทุนเลยตอนนี้เราก็ไินข้าวกินน้ำอิ่มเลย้มนี้ถือว่าไปเชเวตกบกับหลานชายกับบุษินทุกคนเลยไปก็ถือว่าได้กบห้าโต้บุษินสองโตห้าสามโตมากอะต้มปนถือว่าโอ้กินกนมไม้ต้มหนไม้ก็หนไม้ลายตรงนี้นะอืถือว่าคักเลยตอนนี้เรากินข้าวกินน้ำอิ่มแลวก็อ่าสาระคลิปนี้กจบชลงเพลงนี้คลิปน้าพอเดี๋ยวไม่ครบใจที่ติดตามเลยครับชม